โอเคครับ อยู่กับช่องเถอะ Family Dark นะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาใช้ X Mouse ในเซิร์ฟนะครับ MC เซ็กสินนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในมินิเกม อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมอยู่ในเซิร์ฟเซ็กสินนั่นเองนะครับผม ผมก็ใช้ X Mouse นะ เนี่ยเป็นไง ชอบแวบชอบแวบโอ้ มันยังไงอะมันกินไม่ได้อะเนี่ย กดปุ๊บ บอกต้องกดไปทันนะ ทำกูไว้ทำกูไว้ทำกูไว้ แบบนั้นทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย ทุกคนครับมันไม่มีใครจะต่อสู้กับเราเลยหรือว่าผมไม่อยากหาเรื่องเขานั่นเอง เพราะว่าผมกลัว มันมีแต่เกาะเพชรอะฝั่งนู้นก็จะมีแบบ ถึงเกาะเพชรแต่มันแม่งก็เล่นโหด เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอวดีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดน มันตีละกวนตีละนะกวนตีละ เรียบร้อย เมื่อกี้น่าจะเป็น 90,000อะ ที่แบบ พลังทุบพื้น โทษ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  เข้าเรื่องแล้ว คิดมันจะตบผมทุกคน เป็นไง ของเดอะล็อก <laughs> คนจะมากินคนดีกว่า แบบเกียนอะ เขายังโหดเดดพูล โทษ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  ผมจะไม่ได้แกล้งคุณเลย ผ่านมาแล้ว ไอ้นี่นี่ว่าแม่งมาทำร้ายแค้น โอ้ โอ้ยังโหดเล่นยังโหด โอ้โห ไม่ใช่เพราะอะไรนะเกาะมันโหดทุกคน ผมจะเอาซอมบี้สุดโหดไปแต่มันกากกว่าอันนี้ อันนี้ อันไหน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  โอ้โหเอากระเด็นได้ไงวะ จะไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวผมโดน หลอยตุดหมึก ผมจะโดนทีเจตุดหมึกแตกเอา เอาไงอะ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 เอาไง เอาเมื่อกี้มีคนรัด ไม่ CRA กูไม่ได้ฆ่ามึง กูไม่ได้ฆ่ามึง เอ้า โอ้โห เกิน สังคมไม่ดีเลย เอา จะมาฆ่า ดีนะไอ้นี่มาช่วยผมไว้อะ เอา ไม่ได้ฆ่ามึงก็บอกอยู่เนี่ย โอเคมาเลิกตามผมแล้วนะ เอามาเอาจริงละ มาฆ่าผมเลย ถ้าผมไปกดอะไรมา เมื่อกี้ผมไปกดอะไรวะ จะกดแม่งให้หมดอะ มันไม่ได้อะ เอาเกาะกูหาย ชีวิตวัยรุ่นเมื่อไรจะรอ สักที รอมานานหลายปี โอเคครบละ ผมจะเอาจะค่ะ ต้องวิ่งหนีจากไอ้นี้ก่อน เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง นี่แม่งก็ตีไม่หยุดเลยกูหัวร้อนกับมึงละ โอ้โหตีบ้าบอคอแตก สวยดีนะไม่ใช่ไอ้นั่นค่ะ ดีโอพอแล้วกูเลิก พอแล้ว เกินไปบางทีอะ เกินไปเกินไป เออดีนะ เออ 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 เกินไปเกินไป แตกจนได้ ผมจะใช้อันนี้ละ ซอมบี้สุดโหด สุดกากเลยดีกว่า ไอเอ๋ยโดนฆ่าไอเอียตายด้วย กำลังฆ่ากับมึงอย่างสนุกเลย เอา แล้วไงอ่ะเอาโอ้โหโอ้โหเกินไปเกินไปเกินไป โย CRA นายนี่มันกระโปรงจริงๆ อ้าวนี่มัน SOS เอ้า ไม่ได้ฆ่ามึงนะไม่ได้ฆ่ามึง เฮ้ยเจอนายอีกแล้วโยรักชัยโยมันไม่มีน้ำยา ถ้าเอากรอบเพชรมากูรีบออกเลยนะ กระโปรงจิเป่ง <laughs> ไม่ใช่นะ เขาโหดอยู่ ตอนนี้ 1-1 แล้วนะ แล้วต่อไปนะทุกคนเราจะไปสู้เหมือนเดิมมา โอ้โห No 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 มันเดินมันอยู่มันเดินชนกันได้ด้วยเหรอ โอ้โหเจอ ไอ้โยโย่วัสซัมแมน โอ้โหเกินไป เกินไปเกินไป ยาหมด ซุปสะ โอ้ซุปสกัดหมดทุกคน โอเคนะทุกคนสำหรับคลิป